เอสมาทดสอบเยอะ อยู่ค่ะพี่เก๋ อันนี้มัน ทำมาใหม่ เลย เลยลองค่ะ ของพี่อ่ะตอนแรกอ่ะมันไม่มันไม่มีตัวต่อนะ แต่ว่าอันเนี้ยพี่ เขาเรียกว่าอะไรนะหามาเพิ่มอ่ะ เหมือนกันแหละ ทรงเดียวกันเลยกับน้องเอสอ่ะ แต่น้องเอสบอกราคานั้นพี่ก็เลยเออมันใช่หรือเปล่าวะหรือว่าของพี่มีตัวนี้อีกอันนึงนะ กินกล้วยกินกล้วย ลิงกินกล้วยลิงกินกล้วย <laughs> ดึกดื่นไปเฝ้าเขา ก็แหมก็ไม่รู้จักได้ไงเขาเขามั่วเขารู้จักทำไมจะไม่รู้จักก็บ้านเขาก็ชื่อเศรษฐีหมื่นล้าน ก็เรียกท่านหมื่นท่านหมื่นเป็นไร เศรษฐีหมื่นล้านเนี่ยหรือหรือหรือบ้านคนรวยเธอไปบ้านคนรวยอ่ะบ้านคนรวยเขาไม่ยังไม่ค่อยขึ้นนะช่วงนี้เขาเงียบเงียบอยู่ อืม พีเอสผมหลับแต่ทุ่มหนึ่งครับ <laughs> ฝันไปเดเธอฝันไปเหรอ อันแรกของเอสเกือบพันอ๋อ แกล้งไง ขอบคุณนะคะพี่ระวี พี่ระวีก็ยังส่งสติกเกอร์ให้อยู่นะคะหัวใจโยโย่มานะคะ โอ้ยผู้ใดใครโทร ผู้ใดใครโทรมา บอรับบอรับ เพื่อนเพื่อน แล้วทำไงอ่ะแล้วงี้เอสเรากดวางเหรอหรือยังไงหรือปล่อยไว้งั้น เขาโทรมาอย่างเงี้ย ปีเดือนไม่เคยโทรแล้วเนี่ย สงสัยไลน์มาเอาวางแล้วสงสัยไลน์มาแล้วพี่ไม่อ่านเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> กินกล้วยต่อเด้อ <laughs> รอเวลาไงย่าเหลืออีกสิบวิ <laughs> อีกสิบวิ <laughs> กินกล้วยพอดีกันเลย ขอบคุณนะคะย่า ปู่ย่าแกงหน่อไม้แบบต้มจืดหน่อไม้นะกีชอบหน่อไม้แบบนั้นมากเลย หน่อไม้แบบหั่นเป็นสวยๆนะแผ่นใหญ่ๆแบบนั้นอ่ะ ชอบชอบ เจอทุกบ้านแต่พอเอส ไม่ค่อยลงบางทีไม่สะดวก พักเพื่อนอ๋อค่ะ ปล่อยไว้ ปล่อยค่ะ อ๋อ หายไปแล้ว น้องเอสบอกคุณย่าคุณย่าให้หัวใจมานะคะ คุณย่าก็หัวเราะ อ้าว คุณกัลยา คุณสมเกียรติ คุณไม่เข้าป่าเหรอวันนี้ไม่หาเห็ดเหรอ หาเห็ดจนตัวดำเลย เหลือแต่ลูกตาขาวๆ เหลือแต่ลูกตาขาวๆ ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ กดด้วยกดด้วยนะคะ กดกด heartbeat เมื่อวานก็ไปหาเห็ด เขาจะเตะเมียโชว์ โอ้ยเนาะ กล้าพูดนะ แต่เขาไม่กล้าทำหรอก เจอหน้าก็วิ่งแล้ว หมื่นหมื่น อ้าวไหนอะหมื่นนี่ไงท่านหมื่นมาแล้วนี่ไง หมื่นหมื่น คุณอาเซียเขาไม่รู้จักหมื่นไหนก็ถามหมื่นไหนโอ้ยท่านหมื่นไหน เสียเขาบอกว่าทุ่มหนึ่งเขาจะนอนแล้วนะท่านหมื่นต้องเธอท่านต้องขึ้นเร็วๆนะสามทุ่มไม่ได้นะสองทุ่มฝ่าไปไม่ได้นะ เสียเขานอนก็บอก พี่ก็เลยบอกว่า สงสัยเขาฝันน่ะเวลาไปบ้านอื่นน่ะเลยทุ่มนั้นเนี่ยเขาฝันไปถอดจิตไป กดหมดแล้วนอกจาก กดออก <laughs> ย่าเดี๋ยวก่อน ดึงขาไว้ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งไป